สวัสดีครับ ผมนาย Threeravee Pipatanakul อ่ารหัสนักศึกษา หกหกศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ ครับ คณะอักษรศาสตร์ วันนี้ผมจะนำเสนอเพลงที่ชื่อที่มีชื่อว่ายินดีนะครับ โดยเพลงนี้จะเป็นเพลงจากศิลปินที่มีชื่อว่าซาร่า โดยชื่อของเขาเป็นอ่าจะชื่อจริงๆที่แบบเป็นอ่า ของ ของคือชื่อในวงการเขาจะเป็นซารัสซาโลล่านะครับ โดยเพลงยินดีเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเป็นเพลงอ่ามันเป็นประเภทที่เป็นเพลงรักนะครับ เป็นเพลงรักเพลงห่วงใย แต่เนื้อหาจะเป็นอาจจะแตกต่างจากเพลงรักทั่วไป อย่างเช่นถ้าเป็นเพลงรักในอดีต หรือแบบเพลงรักที่ผ่านมาในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะหมายถึงแบบส่วนใหญ่จะเป็นเราอยู่ด้วยกันนะหรืออะไรด้วยกันนะ แต่เพลงยินดีเนี่ยครับเขาจะเป็นเนื้อหาของ อ่าขอแค่เรารักกันแต่แต่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะก็ก็ถือว่ารักกันแล้วซึ่งเป็นเพลงที่ผมรู้สึกชอบมากๆแล้วเป็น เพลงประกอบละครเรื่องมาตาลดาด้วยครับของละครช่องสามที่ดังอยู่สักพักหนึ่งตอนนี้กำลัง on air อยู่นะแต่ตอนนี้น่าจะเป็นจบไปที่เรียบร้อยแล้วครับโดยเนื้อหาของเพลงนะครับผม รู้สึกชอบมากโดยเฉพาะท่อนที่มีอ่าท่อนที่เริ่มด้วยคำนี้นะว่าเธอไม่ต้องให้อะไรฉันเพราะฉันไม่เคยต้องการแค่แค่ให้ฉันอยู่ข้างเธอตลอดไปแค่ตรงนี้ครับมันรู้สึกทำให้ผมกินใจมากเลยครับเพราะว่ามันเป็นเพลงที่แบบ มันมันทำให้เรารู้สึกเหมือนแปลกใหม่จากเพลงอื่นๆที่ว่าเราไม่ต้องอยู่ด้วยกันก็ได้นะขอแค่แบบเรารู้ว่าเรายังรักกันถึงแม้ตัวจะห่างไกลอย่างแต่ยังไงเราก็ยังรักกันซึ่งทำให้ผมรู้สึกกินใจตรงนี้มากเลยครับ แล้ว และรู้สึกว่าเพลงนี้มัน และด้วยทำนองของมันนะครับมันทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นทำนองที่สบายๆผ่อนคลายทำให้แบบเวลาอ่านหนังสือไปด้วยฟังเพลงนี้ไปด้วยมันรู้สึกดีด้วยทำให้เหมือนแบบอ่านหนังสือได้เยอะขึ้นอะไรขึ้นครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ